กับกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะคะ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะ หน้าที่ว่าการอำเภอรามันจังหวัดยะลา นายธีรุตสุภวิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ สำหรับอำเภอรามันนะคะ มีครัวเรือนประกอบอาชีพเกษตรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน และมีพื้นที่การเกษตร สองแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ไร่และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ต้องการให้บริการแก่เกษตรกรในการแก้ปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ พัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ